สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะฮะ เรามาดูความคืบหน้ากันต่อฮะ เมื่อวานลงไปแล้วคลิป เริ่มทำงาน วันนี้มาติดตามกันต่อ โอ้โห เหมือนดวงดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ หยุดไปนานมาลงงานวันแรก ตอนบ่ายฝนตก ไม่ได้หยุดเลยฮะ ตก3 รอบ พอว่าจะทำงานหน่อยตกอีก เมื่อวานเลยทำงานได้ครึ่งวันครับ แต่ผมบอกว่าสถานที่ตรงนี้ ฝนตกฟ้าร้องมา มันก็ยังทำงานได้อยู่ แต่ช่วงฝนตกอะมันทำไม่ได้ นี่มันมาทำได้ตอนที่ฝนหยุดตกแล้ว วันนี้ลุยกันต่อนะ น่าจะจบวันนี้แหละ นี่ เมื่อเช้าผมยุ่งอยู่ ขับหกล้อเองครับ เอาไปเทข้างนอก พอเทข้างนอกเสร็จแล้วปุ๊บเหลือแต่เทงานปากบ่อต่อฮะ ก็เลยวิ่งแค่2 คันพอ เพราะว่ามันระยะเผาขนระยะใกล้ๆนี่ เจ้า M6240 ผมขับโดยหัวหน้าแม็ก ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวไปดูผลงานหน้างานกันบ้างฮะ วิ่งกัน2 คัน สถานที่มันคับแคบ หลบกันไม่ได้ฮะ นานทีออกงานทีฮะ คุ้มเลย งานนี้เจ้าก้านยาว คุ้มเลยฮะ ทำไมถึงผมถึงบอกว่าคุ้ม หนึ่ง ผมเหมา ปั้นคูตรงนี้ฮะ ได้แล้ว1 2ได้ดินออกเอาไปขายอีกนี่ นานทีออกงานที โคตรคุ้มเลยงานนี้ นี่ ทีแรกเจ้าของเขาจ้างเก้ากันยาวมาปั้นคูนะ ไม่ให้กันไม่ให้น้ำมัน ไหลลงไปในนาเพราะว่าดินมันเซาะ พอไปทำมาผมบอกว่าโอ้ยดินมันเยอะ เจ้าของเขาบอกว่าเอาไปเลยเอาไปขายเลย และดินก็สวยด้วย ผมก็เลยบอกว่างานนี้ ออกงานทีเจ้ากันยาวคุ้มเลยฮะ อย่ามาดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านี่สภาพฝั่งนี้ รอบแรกอะมันมีคูอยู่ปั้นคูมันน้อย พอปั้นคูมันน้อยปุ๊บน้ำมัน ไหลหลากมาจากข้างบนเนาะเนินป่ายางแล้วทีนี้ดินมันพังลงหมด พังลงไม่หมด คูมันปั้นน้อยนี่มาเจออย่างนี้ กว้างขนาดนี้ ถ้าเซาะผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดคำว่าอะไรนะ กว้างต้อง 3-4 เมตรขนาดนี้เอาให้มันกว้างเลย และสูงประมาณเมตรหน่อยๆฮะ น้ำผมว่ายังไงมันก็ไม่พังแน่ฮะนี่ รอบที่แล้วมันมีคูน้อยๆถ้าใครได้ดูคลิป ที่ผมลงเมื่อวานนี้นะจะรู้เลยว่า ดินมันเซาะพังหมดเลย นี่ปั้นเลยปั้นให้กว้างเลยน้ำมันไหลหลากลงมาก็ ทีนี้ไม่มีเซาะ ได้พื้นที่ขยายทำนาอีก ประมาณ 4-5 เมตรครับ นี่คือ ด้านนี้ก็เหมือนกัน โอ้โห ผมว่าวันนี้ น่าจะไม่รอดนะ ฝน สงสัยจะตกมาอีกแน่นอน อากาศร้อนอบอ้าวมาก ด้านนี้ก็ ปั้นอยู่ได้แค่นี้ฮะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วฮะ โอ้โหได้2เด้งเลยเจ้ากันยาวงานนี้ เมื่อเช้าผมมัวแต่ยุ่งอยู่ขับหกล้อเองฮะ ทีมงานไม่ครบบุคลากรไม่ครบ หมู ก็ยังว่าแหละช่วงหน้าฝนเนาะ คนขับก็ ไปหาทำงานอื่นกันต่อเพราะว่า ช่วงนี้งานผมมันมีน้อย บางคนก็เลยต้องไปทำงานที่อื่นทำให้ คนขับผมไม่พร้อมขาดผมก็เลยต้องขับเอง ถ้ามัวจะมารับจ้างผมช่วงหน้าฝนน่ะ คงจะไม่มีเงิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียกันหรอกครับเพราะว่างานผมมันน้อย ช่วงหน้าฝนก็เลยไปหาทำงานอื่นกัน แต่อาจารย์ทุย แกไม่ไปทำงานที่อื่นนะ แกมีสวนยางเป็นของตัวเอง มีสวนยางของตัวเองแกก็บอกว่าบอกพี่ได้เลยวันไหนมีงานพี่ไปขับให้ ขับแมคโครให้ วันไหนไม่มีงานแกก็กรีดยางไง แกบอกว่าไม่ซีเรียส บอกพี่ได้เลยหางานได้ตลอด ขับให้ได้ตลอดฮะ เหลืออีกหน่อยเดียวฮะ ใกล้จะเสร็จกันแล้ว ด้านนี้ขยายได้ไม่กว้างเพราะว่า มันกระชั้นชิดกับต้นยางไงถ้าขยายไปเยอะมันจะไปติดต้นยาง แต่ด้านนี้ มันได้กว้างอยู่ได้ประมาณสัก 5-6 เมตรนี่ ด้านนี้ได้กว้างอยู่เนี่ย ผมก็เลยได้ดินฝั่งนี้ ออกไปขายข้างนอก เปรียบเสมือนว่าได้รับจ็อบเพิ่ม ขนาดวิ่ง2คัน จะไม่มีที่จะหลบกันอยู่แล้ว เทใกล้ๆนี่ฮะ ดินก็น่าอยู่ประมาณอีกแค่10กว่ารถ ก็น่าจะเสร็จ นี่ตักดินไปพร้อม ปั้นคูไปพร้อมครับ นี่ก็ได้ข่าวอีกว่าพายุจะเข้าฮะ ผมก็สังหรณ์ใจเหลือเกินโอ้โหอากาศร้อนอบอ้าวมากเมื่อเช้านี่ผมนึกว่าฝนตกแล้วนะ ครึ้มตั้งแต่เช้าเลยฮะมืดครึ้มตั้งแต่เช้าเลย ผมว่าเอาแล้วงานนี้กะไว้2วัน จะล่อเป็น 3-4 วันหรือเปล่า พอผลสุดท้าย ไม่ตกครับ แต่ร้อนอบอ้าวมากร้อนแบบ อ้าวฝนน่ะผมว่ามาแน่นอน นี่ตักไปพร้อมปั้นคูไปพร้อม นี่ด้านนี้มันติดกระชิดต้นยางเกินไปไงเลยขยายไม่ได้มาก กันน้ำครับเจ้าของบอกว่าน้ำมันมาไหลแรง ให้มันขับให้มันไหลออกไปทางนู้นแหละ ออกไปตาม คันคูที่ปั้นไว้ฮะออกไปลงนาฝั่งนู้นไปเลย ผมยังมีงานอีกตัวนะ แต่สงสัยจะต้องพักไปก่อน ดูฝนก่อนครับ งานเกี่ยวกับวิ่งดินนี่โอ้โห ต้องทำใจเลยฮะแต่ถ้าเป็นงานเดี่ยวงานชั่วโมงเจ้าก้านยาวนี่ ฝนตกยังไงมาก็ไม่กลัว แต่ถ้างานวิ่งดินเนี่ยโอ้โหมันยากมันลำบากครับช่วงหน้าฝน นี่ผมก็ บอกเจ้าของเขาว่ารอได้ก็รอฮะเพราะว่า พายุมันจะเข้ามั้งผมก็เลยหยุดขอหยุดสักอาทิตย์หนึ่งก่อน ตกมาก็วิ่งไม่ได้ฮะ ก็เลยว่าเดี๋ยวรอดูท่าทีก่อน อ่ะ นี่ ได้พื้นที่ ทำนาเพิ่มอีกนะ กว้างขึ้นไปอีก เจ้าของเดิน ทดสอบ มารอบนี้น้ำมันจะขาดอีกไหมถามผม ผมบอกว่า โอ้โหถ้าขาดผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรแล้ว ปั่นต้องกว้างต้อง 3-4 เมตรนะ สูงประมาณเมตรหน่อยๆเนี่ย นี่ผมก็ไปยืมคนขับหกล้อ คนอื่นมานะเนี่ยมาช่วยฮะ ของผมนี่ ไปรับจ้างทำงานที่อื่นกันหมดแล้วแต่ ถามแล้วว่าพอถึงฤดูการทำงานกลับมาเหมือนเดิมครับ บรรดาขับหกล้อก็จะกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมแต่ช่วงนี้ไปหางานทำงานที่อื่นกันก่อน เดี๋ยวกลับมากันครับทีมงาน คนขับหกล้อดั้มของผม กลับมาเหมือนเดิมครับเปิดฤดูกาลหน้า อ่ะอีกไม่เกิน10 เที่ยวหรอกเสร็จแล้ว นี่ ทำทางครับ ได้เงินเหมือนกันนะที่ทำทางเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเป็นอันว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่ยังเข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeam เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ